พร้อมแล้วจ้า ตอนนี้สี่โมงสี่โมงครึ่งตอนเย็นแล้วนะคะ เราเป็นคนบ้าปลูกต้นไม้เราไปปลูกต้นไม้กันดีกว่า ได้มะฮอกกานีมายี่สิบต้นค่ะเหลืออีกสิบต้น ขุดหลุมไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาต้นมะฮอกกานีไปลงกัน ไปได้ ป้าหญิงลำเลียงต้นมะฮอกกานีมาตามหลุมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สิบต้น ดินของป้าหญิงจะเป็นดินเหนียวป้าหญิงก็จะใช้วิธีการเพิ่มอินทรีย์วัตถุโดยการ ใส่ขุยมะพร้าว เป็นขุยมะพร้าวที่ป้าหญิงแช่วิธีวิธีสไตล์ของป้าหญิงให้ดูนั่นแหละค่ะ นี่แหละค่ะ ใส่อย่างนี้ทุกหลุม เพิ่มไปเพิ่มความชื้น นี่แหละค่ะ สิบต้น ส่วนป้าหญิงจะออกรกๆหน่อยนะคะ เพราะป้าหญิงคิดว่าหญ้าไม่ใช่ศัตรูของต้นไม้ หญ้าคือพืช คือสิ่งที่ดีสำหรับต้นไม้ของป้าหญิง มันก็เลยจะ ค่อนข้างจะรกนิดนึง ใช้วิธีการตัดเอาค่ะ แล้วก็ให้มันเป็นอินทรีย์วัตถุอยู่ใน ดินเราเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินเราเนี่ยแหละค่ะ ป้าหญิงก็จะปลูกนี่เพิ่ม หญ้าขนก็เยอะที่สวนป้าหญิงอ่ะ อืม เพิ่มอินทรีย์วัตถุไป ก็จะปลูกให้ตลอดแนวนี้แหละค่ะ เพราะว่า ทิศฝั่งนี้เป็นทิศใต้ เนาะ ส่วนทิศมุมนี้ก็จะเป็นทิศตะวันตก ป้าหญิงก็จะปลูกแนวทิศตะวันตกกับแนวทิศใต้ เพราะลมจะมาเยอะ เป็นแนวกันชนให้กับต้นไม้ไม้ผลของป้าหญิงที่อยู่ในบริเวณนี้ นะคะ เลยปลูกเนี่ย ตอนแรกมันก็จะมีต้น มะขามป้อมแล้ว แต่เห็นว่าเนื้อที่มันยังเหลือเยอะ มันยังห่างเยอะจากต้นเนี้ย ไปไปหาต้นเนี้ยมันก็เออยังห่างพออยู่ก็เลยจะเอาต้นมะฮอกกานีมาแซม ให้เป็นแนวแนวกันชนลมอะค่ะ พูดง่าย เพราะว่าก็จะเริ่มทดลองปลูกทุเรียนเนาะ แต่นี้เนื่องจากลมมาเวลาลมมันมาแรงๆเห็นไหมว่ามันแรงมาก ก็เลยเอาละไม่เป็นไร ปลูกไว้ก่อน ถ้าปลูกทุเรียนสำเร็จ เราก็จะได้มีแนวกันกันลมไว้ในตัว นะคะนี่แหละวิธีสไตล์ปลูกของป้าหญิงนี่แหละ มันดินมันแข็งดินมันเหนียว ก็เติม ขุยมะพร้าว ตอนแรกไม่รู้หรอกค่ะ ปลูกชุดแรกๆนี่นะ ขุดขุดขุดแล้วก็ปลูกเลย ต้นไม้ไม่งามอย่างที่คิดค่ะ ระบายน้ำก็ไม่ดี ตอนหลังมาเริ่ม คิดดูเอ๊ะจะเอาอะไรมาเพิ่มดีเนาะ ก็พอดีไปเจอขุยมะพร้าวเนี่ยค่ะว่าโอเคมันโอเคมากเลยพอผสมกับดินเหนียว มันทำให้ดินเราร่วนซุยขึ้นเยอะ แล้วตอนนี้ก็มีโครงการปลูก เพาะต้นทองหลางค่ะแล้วต้นทองหลางมาปลูกในพื้นที่ด้วย ปรับปรุงพื้นดิน โอ้ยอันนี้น้อยไปหน่อยไหมเนี่ย โอเคค่ะเนี่ยแหละค่ะ ต้นมะฮอกกานีของป้าหญิง ปลูกตามแนวนี้เลยทั้งหมดสิบต้น ขอตัวไปปลูกก่อนนะคะ